รู้ไหมแต่เจอ
ไม่กล้าคิด
เดี๋ยวช้า
คิดแล้วมันเป็นไปไม่ได้
เป็นไปหนึ่งสอง
รู้อยู่ว่าเราไม่เอาไหน
ไม่จริงมั้
ไม่เลยไม่คิดว่าเราจะโชคดี
ลองมองก็รู้ก็รู้ลองดูก็เห็น
จึง
ว่าใครคนนั้นที่เป็นฉัน
เดี๋ยว รู้ละกลับทางเดิมกลับทางเดิม ปึ้ง กบใครตึ๊กเข่ากลับทางเดิม
เอ็มต้องเดินสวนกับแม็กใช่ไหมคะ
ไม่เอ็มเดินกลับของเอ็ม
นี่
เอ็มกลับอ้าวเวลาสวนนะเฉียงหลัง
เอ็มเดินหลังนะ
คนนั้นนะเต้ เฉียงหลัง
ว่าใคร
ใช่
คนนั้นเป็นฉัน
6 7 and ปึ้งเยี่ยมอ่ะเอาใหม่กลับไปให้รถไฟพี่ตัดผ่านหน้าหนูกัน เขาดูรถไฟ5 6 7 and ทำไมไม่รู้จึง
ลองดูก็เห็น
จึง
ว่าใครคนนั้นที่เป็นฉัน
6 7 and เยี่ยมก็ใครมันจะไปรู้ล่ะจึงตึงก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอเรามันคงไม่รู้หรอก จึงไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
มีตลอดตลอด
โอเคอ่ะขอแต่แรกถึงแค่นี้จำได้ไหมขอท่อนนี้ก็มา ท่อนเก้าอี้นี้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวให้เขาจับเองอะไรใช่จับ <laughs> มาร์คลากเก้าอี้ที่เบาของมาร์คมา
สงสารเก้าอี้หนัก
เก้าอี้หมดแล้วอ่ะ โอเค ไปจบ beatbox เอาแต่ beatbox นะ เอาให้น้องเต้นด้วย beatbox ประมาณหนึ่งประมาณไม่ได้แล้วพี่ขาขึ้นไป5 6 7 and 1 2 3 4ไป5 6 7เดินรู้ไหมเตอเตอเตอ
ไม่กล้าคิด
เตอเตอเตอก็ลองคิด
พอคิดแล้วมันคงจะเป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้
รู้อยู่ว่าเราไม่เอาไหน
ไม่จริงมั้ง
ไม่เลยไม่คิดว่าเราจะโชคดี
ลองมองก็รู้ ลองดูก็เห็น
ว่าใคร
คนนั้นเป็นฉัน
ถูกต้องก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
ก็ใคร
มันจะไปเข้าใจ แกทำของแกเองเราคงไม่รู้หรอก จึงไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ ปิ๊งมีสติตอนไหนปิ๊งก็จัดเองต่อนะ แล้วเธอเองปะ
แล้วเธอเอง
อ้าวถึงแล้วเหรอ
ถูก
อ๋อยัง
อ๋อยัง ถูกอีกฮุกนึงเป็นอย่างนั้นเลย
เหลืออีกฮุกหนึ่งครับ
ใช่พออย่างงี้รู้ใจแม็กปิ๊งมาชื่อเข้าท่าเต้นท่าแรก
อ๋อครับ
ฮุกอ่ะ5 6 7นะปิ๊งออกขวาหน่อย ผู้ชายเต้นนอกเลย5 6 7นะตึงก็ใครมันจะไปรู้ล่ะเดี๋ยวเธอจะเดินไปไหน
อ๋อลืมไปไม่เดิน
5 6 7 and ตึงก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ จึงก็ใครมันจะไปเข้าใจ ลอกแดนเซอร์สิ คงไม่รู้หรอกชึมชึม
นี่ทำ
ไม่บอกก็คงไม่รู้อันนี้ใช่ถูกต้องเอม เอ็มไม่ต้องเอ็มทำท่าเหมือนตอนแรกเลย
โอเค
5 6 and ไปไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ5 6 7 8โอเค
จึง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 โอ้เหมาะมากเลย
เอา ปึ๊บเอ็มเดินขึ้นนะ ปึ๊บเอ็มเดินขึ้นทะลุไปเลยทะลุไปเลยปึ๊บเดี๋ยวเขาจะลากเก้าอี้ ปึ๊บเอ็มหยุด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 
เอาว่าตัวเนี้ยมันควรจะอยู่เป็นตัวแรก
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่มันไม่ใช่ตัวนี้มันเป็นตัวเอ็มหยุดเลยนะ and ชึบเอ็มนั่งโอ้ยโอ้ยขอยืมก่อนแป๊บนึงนะ
ใช่
เอาตัวนั้นมายืมก่อนเอาตัวนั้นมายืม
อันเนี้ยต้องไปอยู่อันแรก
ที่อยู่เนี่ย ไปเอาอะไรก็เข้าปึ๊บเอ็มนั่ง มันร้องว่าอะไรนะ
แล้วเธอเอง
คิดอย่างไร
มาแม่มาแล้วเธอเองคิดยังไง and เอาเก้าอี้ของเอ็มมาตัวหนึงไม่รู้ว่าเคยชอบเธอประมาณเนี้ยแล้วเธอเองจีบไปคิดยังไงถ้าคิดจะบอกว่าใจตรงกันประมาณนี้ and เอ็มแรปจ้า What's up rap man yeah
เอ็มถอดส้นสูงออกไป
ขอ
อย่างนี้เลย
ขอตอน ฮุกเมื่อกี้ก่อน
ที่ลากเข้ามา
ฮุกที่ลากเข้ามา
ต้องอยู่เป็นตัวที่สอง
ต้องรอจังหวะนิดนึงนะให้เอ็มตัดไปก่อน เอาฮุกนี่เลยฮุกคู่5 6 7แนนตึง ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะชึบ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอเรามันคงไม่รู้หรอก ชึบ
ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
แอน
กลับเองก็ได้
ช้าๆ5 6 7ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ feel ก็ใครมันจะไปเข้าใจเล่นกับเอ็ม ไอเรามันคงไม่รู้หรอกตึ๊บตึง
ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
ไปซ้อมท่ามานะ
ครับ
ไป แค่เดินอ้อมไปทางนู้นแม็กอะ แล้วเธอเองคิดอย่างไรให้รู้เอาเท่าที่ผิดแล้วเธอเองเหมือนพูดอย่าง
แล้วเธอเอง
คิดเหมือนวัยเรียนเอาไว้แล้วเธอเองเป็นยังไงแล้วอยากจะอยู่กับเขาให้ได้รู้ว่าใครชอบเหมือนแบบนั่งคุยอ่ะแล้วเธอเองพูดยังไงแอนคิดจะบอกว่าใจตรงกันมานี่ เห็นไหมแบ่งท่อนเองนะที่จริง feel ประมาณนั้นนะแต่ว่าแบ่งตามความรู้สึกตัวเอง
ขวดแม่งนั่งคอมอย่างเงี้ยแล้วก็อีเป็น
แล้วเธอเอง
ที่เก้าอี้มันน่าจะดีกว่า
เร็ว
โอเคสมมุตินะแล้วเธอเอง
คิดอย่างไร
ถ้าเธอได้รู้ว่าใครชอบเธอ
แล้วเธอเองคิดอย่างไร ที่คิดจะบอกว่าใจตรงกัน
นี่แดนเซอร์ที่บอกว่าใจตรงกัน ตึ๊ด ปัง
โอ้
แดนเซอร์ชายนะ
แดนเซอร์ชาย
ใจตรงกัน
ผู้หญิง no
one two three four จะไปถึง
เอา beat สุดท้ายอ่ะที่จะบอกว่าใจตรงกันเลือปึ้ ง
One two three four
แล้วอยู่ตรงนั้นแล้วก็ b-boy อยู่ตรงนั้นแสดงว่า b-boy สลับที่กัน ใช่
โอ้
Yo man ไม่สไลด์ยังไงก็ได้เอาไงก็ได้ที่มันอยู่เตี้ยกว่าแบบวิ่ง หัวใจตรงกันชึ่งไปเลยงอ ได้ ไอ้เงี้ยไอ้มาร์คแบบ flip เต็มที่
อีพิง
หมุน
คิดอยู่ พี่เต้ยสวัสดีค่ะ
เอาบอกเตยก่อนว่าเปลี่ยนอะไรบ้าง โอเคอ่ะไปสมมติเดี๋ยวค่อยฟังจังหวะเนาะสมมติไปก่อน
หน้าเด็กกว่าเชีย
ไปก่อน ที่บอกใจตรงกันปึ้งเอ็มลุกขึ้น ชึบแรป
นับ one two
One two three แล้วไปอยู่ไหนพี่
เวลาแรปอ่ะก็คือพากันมาอยู่อย่างนี้คือเวลาแดนเซอร์ตัดไปแล้วใช่ป่ะมันจะเปลี่ยน scene เป็น street ขึ้นอ่ะเอาเลยเต็มที่
With you I fly up in the sky, shine flame shine bright right in your eyes. You take away all my pain, got me feeling like this again. Don't you like you don't know, it's burning inside and not it show. And baby,
พี่ครับเดี๋ยว
อะไร
ผมต้องไปอยู่ฝั่งซ้ายไหมเพราะว่าเดี๋ยวต้องเต้นท่าสุดท้ายพร้อมกัน
แป๊บนึงสิ พี่เป็นครั้งแรกที่พี่ฟังเอ็มแล้ว
เอาไป one two three four
With you I fly up in the sky, shine flame shine bright right in your eyes. You take away all my pain, got me feeling like this again. Don't you act like you don't know, it's burning inside and now it's show. And baby, just don't be shy, 'cause to me you're one of a kind.
มันจะไปรู้
ก้าวกลับแป๊บนึงนะปึ๊บต้องฟังจังหวะดีๆนะลากลงลากลงลากลง ชึบ and อ๋อตอนเขาลากเก้าอี้ลงอ่ะ กลับไปที่เดิมไปชึบตัดหลังนะ yes เนี่ย man ต่อด้วยอะไรนะ ก็ใครมันจะเป็น B อ๋อเดี๋ยวต่อท่าขอดูท่าฮุกนี้ก่อน คือเต้นไม่เป็นไง5 6 7 1ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอ้เรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
เออใช่ใช่
แป๊บนึงนะขออีกช้อยหนึ่งปิงมานี่ มานี่ มาสูงมากพูดเลยแป๊บนึงนะออยไปอยู่ตรงนั้นก่อน
ครูเปามันต้องเปลี่ยนท่าจบอะครับ
ไม่ใช่อันนี้ขอลองดูลองเต้นฮุกแรก แต่ว่า ผู้หญิงเต้นเหมือนผู้ชายเลย
โอเค
ก็ใครมัน
ใช่ใช่ใส่ส้นสูง
มาโอเคนะ 5 6 5 6 7 8 ตึงก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ
ไอเรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
อ่ะอันนี้ดีกว่า หมายถึงว่าอันนี้มันดูเป็นเดอะแก๊งกว่า
เอาจบตรงนี้นะครับ รู้ใจ
เอาเป็นสรุปแล้วถ้าฮุกเหมือนเดิมตลอด
โอเค
แต่นี่ดูเป็นเดอะแก๊งก่อนแต่นะ อันสุดท้าย ไม่บอกไงนะไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ